โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มันตะลุยโจทย์ NL2 นะครับ Day ที่ 50 แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ถ้าใครรีบเนี่ย ก็ไปในช่วง 30 วิหรือว่านาทีสุดท้ายได้เลยนะ เพื่อฟังเฉลย แล้วก็ฟังสรุปประเด็นสำคัญอย่างเดียวเลยนะ สำหรับใครที่มีเวลานะ เราไปลุยกันต่อนะครับ ผู้ป่วยหญิงนะ อายุ 24 ปี พบว่าตนเองเนี่ย เวลาเดินผ่านหน้าพระพุทธรูปเนี่ย จะมีความคิดที่ไม่ดี นึกคำหยาบคายตลอดเวลา ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกผิดไม่สบายใจมาก ถามการรักษานะครับ มี fluoxetine diazepam นะ probenecid Haldol carbamazepine perphenazine นะครับ ก็ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันอ่ะลองดู choice เนี่ย fluoxetine มันคือ antidepressant ใช่ไหมครับ diazepam เป็น benzodiazepine นะ probenecid โอ้อันนี้มัน uricosuria มันก็ไม่น่าเกี่ยวนะครับ Haldol antipsychotic carbamazepine ก็เป็น mood stabilizer ใช่ไหมครับ แล้วก็ perphenazine เป็น antipsychotic เหมือนกัน ทีเนี้ยมันนึกถึงโรคอะไรนะ คืออย่างแรกคือเขามาด้วยเรื่องการแบบว่ามีความคิดที่ไม่ดีนึกคำหยาบคายตลอดเวลาเนี่ย นะครับ คือเวลาคนไข้ที่มีความคิดหรือความเชื่ออะไรที่มันแบบ อันนี้ approach เรื่องของ false belief นะ ถ้ามีความคิดความเชื่ออะไรที่มันผิดๆเนี่ย นะครับ ให้เราแยกอย่างนี้ก่อนเลยนะว่าคนไข้เนี่ยต้องการมันหรือเปล่านะ หรือไม่ต้องการมัน นะครับ ถ้าไม่ต้องการมันเนี่ยจะคือ Obsessive Compulsive Disorder นะ คือคนไข้รู้ตัวแหละว่ามีความคิดนี้ขึ้นมา แต่ว่าเราไม่ต้องการมัน รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ อยากจะหักห้ามแต่หักห้ามไม่ได้นะครับ แต่อีกกรณีหนึ่งคือมีความเชื่อผิดๆที่ต้องการอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนั่นเป็นขาที่ต้องการหรือ wanted เนี่ยเราต้องมาแยกอีกทีว่า มัน fix ไหมมันพอจะขยับเขยื้อนได้ไหมความคิดชุดนั้นเนี่ย หรือมันขยับ ได้หรือไม่ได้นะครับ คือถ้าขยับไม่ได้เลยเนี่ย ก็คือเป็น fixed false belief เลยใช่ไหมครับ ก็จะมี delusional disorder นะครับ ซึ่งอาการเนี่ยต้องเป็นมากกว่า 1 เดือน โดย delusional disorder เนี่ยก็จะมีทั้งหลายแบบนะ จะเป็น persecutory นะ ที่หวาดระแวงว่ากลัวคนมาทำร้าย grandeur ที่แปลว่าแบบ คิดว่าตัวเองเป็นคนยิ่งใหญ่อะไรพวกนี้นะครับ erotomanic ก็คือคิดว่ามีใครมาชอบนะครับ หรือว่า jealous คือแบบว่า เหมือนอิจฉาครับคิดว่าคนจะมานอกใจอะไรเงี้ยนะครับ แฟนเราไปนอกใจอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือถ้ามีอ่ะถ้าต้องเกิน 1 เดือนนะครับ ถึงจะเป็นแดกเป็น delusional disorder นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดน้อยกว่า 1 เดือนเนี่ย จะเรียกเป็นอยู่ในกลุ่ม brief psychotic disorder นะครับ ในขา non fix นะครับ ที่ยังพอมีชุดความคิดที่พอขยับเขยื้อนได้บ้างนะ อันนี้จะเป็นในกลุ่มไหนนะครับ ก็จะมี body dysmorphic disorder นะ คนไข้จะมา complain ด้วย บางส่วนของร่างกาย เช่นแบบ หูซ้ายไม่เท่าหูขวา แขนซ้ายไม่เท่าแขนขวาอะไรพวกนี้นะครับ จะ specific เป็นบางจุดของร่างกายเท่านั้นเองนะครับ ส่วน illness anxiety disorder เนี่ย คนไข้จะมาเป็นโรคเลย คนไข้จะมาบอกเราเลยว่าเขาเป็นโรคนี้ นะครับ คือจะบอกเราเป็น diagnosis มาให้เราเลยนะ ถึงแม้ตรวจไปแล้วก็ไม่เจอความผิดปกติอะไรนะครับ ส่วนต่อมาเป็น somatic symptom disorder อันนี้คนไข้จะมาด้วยเรื่องของอาการนะครับ จะไม่ได้บอกเป็นโรคนะ เช่นแบบอาจจะเป็น chest pain นะ หรือว่าปวดท้องหรืออะไรพวกนี้นะครับ เป็น symptom นะครับ ไม่ใช่ diagnosis นะครับ อันสุดท้ายนะครับคือ conversion disorder นะครับ อันนี้ก็จะมาเป็นอาการเหมือนกัน เพียงแต่อาการนั้นเป็น neuro symptom ไม่ว่าจะเป็น motor หรือ sensory ก็ตามนะครับ เดี๋ยวไว้จะมีโจทย์ให้ดูเพิ่มเติมอีกทีหลังนะครับ กลับมาที่ข้อนี้ 24 ปีบอกว่าเดินผ่านหน้าพระพุทธรูปมีความคิดที่ไม่ดีมี false belief นะครับ นึกคำหยาบคายตลอดเวลา แต่ผู้ป่วยบอกว่ารู้สึกผิดไม่สบายใจมากนะครับ เป็น unwanted ใช่ไหม แต่ก็ยังหักห้ามไม่ได้นะ อันนี้ก็อยู่ในขาไหนครับ OCD ใช่ไหมครับ Obsessive Compulsive Disorder นั่นเองนะครับ treatment ของ OCD คืออะไรนะครับ ก็คือ SSRI นะครับ ในข้อนี้นะครับก็คือ fluoxetine นั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ OCD อีกอย่างหนึ่งนะที่ชอบออกนะครับ ก็คือเรื่องมีความคิดที่ไม่ดีนะนี่คำหยาบใช่ไหมครับ เดินผ่านรูปใช่ไหมครับ มีการล้างมือนะที่ชอบออกนะครับ washing นะ เรื่องของการ checking เอ้ย ประตูปิดยังอะไรเงี้ย ไฟปิดยังอะไรเงี้ย เราไปเช็คบ่อยอะไรเงี้ยนะครับ เรื่อง checking ก็เป็นอีก common scenario นะครับที่มักจะออกมานะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ ในตะลุยโจทย์ Day 51 ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ